นี่เราก็จะมาสร้าง EP 2ครับ ขอโทษนะครับที่น้องผมกวนมากเลยเพราะเขาไร้ชอบไร้สาระนะครับ ก็คือเราก็จะเป็นแค่คืออันนี้คือต้นไม้ก็ อันนี้ก็คือไดโนเสาร์ใหญ่ที่เราทำมาก่อนจะขออภัยที่เราไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะมันใช้หลายวันมากจริงๆ แล้วก็เลยถ่าย ไม่ได้จริงๆเราควรจะทำเป็น EP EP แต่ คือแบบเรา ไม่ค่อย เราจะเหนื่อยไปด้วยครับ อันนี้ก็คือเราไม่จำเป็นผิดนะครับ อันนี้ก็คือ jetpack ที่ผมสร้างมาเองนะครับ สาเหตุที่ผมใส่อ่ะ นะครับอันนี้ก็คือจริงๆมันนะครับ นี่ผม ใส่ไว้แบบนี้นะเพราะว่าให้มัน เหมือนเวลาตั้ง jetpack ครับ มันจะมาอยู่แบบนี้ แล้วผมจะหาที่ตั้ง jetpack แล้วก็แล้วกันผมจะวางไว้ตรง นี้โอเคได้เลย ตรงนี้ก็จะวางโซนไดโนเสาร์นะครับ นี่ก็เป็น T-Rex เจ้า T-Rex ใหญ่ที่เราต่อนะครับ ก็คือใหญ่สุดในพิพิธภัณฑ์นี้เลยนะครับ พิพิธภัณฑ์นี้ผมว่าไม่ต้องทำหลังคาก็ได้นะครับเพราะว่าใหญ่เกินครับ อันนี้ก็คือที่เราต่อนะครับ นะครับ ใช้เวลาต่อหลายวันมากนะครับ สักประมาณ 3-4 วันได้ครับ3 ถึง 5วันได้ครับ อันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะ
น่าจะไม่ติดวันนี้
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะหยิบมาทำไม อันนี้ผมก็จะเป็นตากล้องผมก็จะไม่ได้ช่วยต่อมากเท่าไหร่นะครับผมก็คือก็จะมาถ่ายครับ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยๆครับเพราะว่าเรามีอะไรหลายๆอย่างทำไปเลยครับ
ตอนจะเรียกบอกว่าจะมาต่อค่ะจะไม่ติด
เดี๋ยว
ไหม
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายคลิปที่ผมเล่นกับอันดาก็ได้ครับชื่อจริงเขา พัชรกิจอนุพันธ์พิสิทธิ์นะครับ ชื่อจริงของเขา เวลาแนะนำ ผมจะได้เป็นเดี๋ยวผมก็จะแนะนำตัวเขาอีกครั้งใน คลิปที่ผมจะเล่น Blox Fruits นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเลเวล Blox Fruits อะไรเท่าไหร่ก็ไปดูทาง EP 1ก่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมสร้างอะไรผมกำลังคิดอยู่นะครับเนี่ยครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์ตอบมาได้นะครับว่าจะให้ทำเลโก้ไอเดียยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนที่ดูอยู่ครับมีคนดูในคลิปผม500กว่าครั้งแต่คือแบบผมมีผู้ติดตามแค่13คนเองแล้วผมอยากให้ทุกคนติดตามเยอะๆเลยครับ ผมว่าผมไม่รู้ว่าจะทำอันนี้เป็นอะไรดี เมื่อผมปุ่มกดเลยนะ
ไม่ใช้ไม่ต้องใส่
เมื่อกี้ผมตัดต่อเล่นๆนะ
ไม่ต้อง
แบบ <coughs> กดปุ่ม
1 2 3 4 5
สองคนนี้ก็ชอบทะเลาะกันนะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ โลมาผมไม่รู้ว่าโลมาก็ทำไมต้องเอา นะครับสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ของพวกเรานะครับทีเล็กนะครับ
มาเตียงนอน
ไม่ต้อง อันนี้ก็จะเป็นก็จะทำเตียงนอนทหารมาวางไว้ด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราก็อาจจะไม่ต้องเพราะว่าพื้นที่มัน น้อยเลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์เก็บจากหมด
สาเหตุที่เราไม่ไปต่อข้างใน ห้องที่เราเคยไปต่อเพราะว่า มันใหญ่ครับ แล้วแถมก็ถูกย้ายตัวออกมาด้วย เราก็จะทำซากมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องไว้ก่อนนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ผมวางไว้แบบนี้เอา อุ้ย ผมหาอะไรค้ำก่อน นี่ครับ นี่คือซากมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวผมก็จะหา ที่ใส่มอเตอร์ไซค์ด้วยนี่ไง ผมวางไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็คือเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็
เฮ้ยแต่ขอเข้
ใส่ยากนิดนึงนะครับ
ม สวัสดีครับคุณผู้หญิง
หยุด อันนี้ก็คือมาที่ซากมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับผมก็จะวางไว้ ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วใครยังเอาวางไว้ตรงนี้อีกเนี่ย ตัวผมว่าออก้าผมแน่เลยว่าออก้าแน่เลยเพราะออก้าชอบทำอะไรที่ไม่ยุ่งวุ่นวายสร้างก่อชอบก่อปัญหาเอาออกจากตรงนี้ นี่ อันนี้ผมรู้แล้วว่าจะเอาทางเข้าตรงไหน อุ้ยเอา กระเด็นไปได้ไง ผมขอวางก่อนนะ นี่ครับ ได้แล้วนะครับทางเข้าของพวกเรา ก็คือ อันนี้ก็คือกระสุน missile นำวิถีที่เรา custom ขึ้นมานะครับซึ่งผมก็จะแบบไม่ใส่เรือนี้ดีกว่า ผมว่าผมตั้งโชว์เลยดีกว่าจะถอดออกจากเรือนี้แล้ว
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาม่ามาด้วยไหม
ไม่
พอดีแม่ผมมานะ
โทรศัพท์อะไรอ่ะ
ผม ไม่เจอโทรศัพท์นะ มันก็จะเป็น missile ที่เรา custom ขึ้นเองครับก็คือมีแค่3ส่วนนะครับมีแค่4ส่วนนะครับอันนี้ก็คือส่วนของระเบิดจากเซตรถสงครามที่เราได้มาแล้วก็ส่วนนี้ที่เรามีอยู่แล้วข้างล่าง แล้วผมก็บังเอิญไปเจอขวดน้ำนี้พอดีที่โรงเรียน ขวดน้ำนี้ก็เกือบหายากมาก เสร็จแล้วผมก็มีที่หมุนแบบนี้ อยู่ที่บ้านผมก็เลยเอามา ต่อกัน3ส่วนเป็นให้เป็น missile เดี๋ยวผมหาที่ตั้งก่อน ตั้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ ตอนนี้พิพิธภัณฑ์เรากำลังเจริญรุ่งเรืองเลย นี่ ดูท่าจะกินกล้องไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีเล็กรอบๆนะครับอันนี้จากข้างบน นี่
แล้วก็สามารถขยับปากได้
สามารถขยับขาได้นะครับความจริงขยับเท้าได้แต่มันติดอยู่หางก็ขยับได้นะ ใส่กลับให้หน่อยหางพอดีหางมันหลุด แล้วมือก็ขยับได้นะครับมือก็ขยับได้ครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits มานะครับ ทำไมมีคนบ่น ไม่ได้มาสนใจหรอกครับสนใจที่งานที่เราทำนี่แหละครับ ก็ผมจะจัดใหม่ก่อนนะครับ ก็คือช่องว่างมันเยอะไปเดี๋ยวผมจัดใหม่กัน นี่ โอ้ยเอาออกทำไมอะขาคุณออกสินะ ตอนนี้ผมเหนื่อยมากนี่ เราได้ทำแล้วเดี๋ยวของกลับมาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์ผมพังแล้ว นี่ ผมจะมองมอเตอร์ไซค์ไว้ไหนดีเดี๋ยวค่อยวางนะครับอันนี้ ก็คือตรงข้างหน้าครับ EP 2ก็จะทำประมาณนี้นะครับ โอ้พอดีน้องผมน่ารำคาญนะครับผมชอบบ่นไม่ใช่บ่นนะครับชอบพูดอะไรที่มันไร้สาระครับไม่ต้องไปฟังหรอกครับ
พูดเล็กพูดเล็ก
ก็ถ้าเรามาทำเสร็จแล้วเราก็จะจบ ถ้าเรามาทำต้นไม้เสร็จแล้วก็จะขอจบ EP 2ไปก่อนนะครับ นี่นะครับเรามากำลังทำต้นไม้อยู่นะครับ โอเคนะครับเราคราวนี้ก็ขอจบ EP 2ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย